สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ รีวิวแบบติด speed
อะไรอีกแล้วครับคุณแชมป์
Mega Space Molly 400% The Joker ครับ
เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าซีรีส์ต้องขอขอบคุณสถานที่ดีๆเนาะ
จาก
จาก Diseno by 2530 นะครับ
แป๊บ โอ้ my god อันนี้คือสปอนเข้าหรือมาขอที่เขาถ่าย
ไม่ใช่สปอนเข้าสปอนเข้า
ต้องขอบคุณพี่สาวแสนสวยด้วยนะครับสำหรับแบบในส่วนของงานเปิดรีวิวใด
อ่ะ
อ่ะลุย
ลุยกันเลยดีกว่า
อ่ะอันนี้คือเป็นสักขีพยานตรงไหนรู้ไหม
เธอเปิดดีกว่า ใช่
เดี๋ยว
ถ้าเป็น defect <laughs> บอกด้วยนะเพราะว่าเอาจริงๆว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมีไหมอะไรอย่างเงี้ย
สวดมนต์ ใช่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 พอรอบก่อนก็ต้อง ขอขอบคุณ
ขอบคุณ คนดู
คนดูที่มาบอกว่าพี่คะ
เฮ้ยพี่หน้าม้าเป๋
หน้ามาเบี้ยวค่ะ
<laughs> คือ
ไม่เข้าใจมาตลอดว่าเป็นสไตล์ของน้องอะไรนะ
ใช่
โกโกวาคือซิมิตาอ่ะเมื่อกี้เปิดซีลแล้วนะครับให้ดูกล่องก่อน นี่ชาร์ป ชาร์ปอันนี้น่าจะจากเรื่องโจ๊กเกอร์แบทในแบทแมนปะ
ใช่
นี่ตรงนี้แล้วก็ด้านหลัง ปึ้งเปิดอาใต้กล่องไม่มี อ่ะ ออกมา
ฮ่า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 
ข้างบนนี้ดูแล้วใช่ไหม ปึ้งไปเปิด
เป็นซีรีส์ที่ออกมาเมื่อน่าจะปลายปีที่แล้วเนาะ
ใช่ ใช่
ซึ่งตอนนี้ ในช็อป
ในช็อปมีไหม
ไม่แน่ใจว่ายังเหลือไหมเนาะแต่ต้องไปตามดูแต่ละบางสาขา ยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีกเหรอโอ้โห สองข้างเลย เธอเปิดเหมือนเป็นของเราสิ
<laughs> ไม่ก็ พอของพี่สาวเราก็จะมือสั่นหน่อยนะจ๊ะ
อ่ะมา อ่ะ
อ่ะ
พี่หนึ่งหยิบการ์ดไว้
เปิดออกมา นี่ก็จะมีการ์ดเหมือนเดิมเนาะ การ์ดเซอร์
ฮึบ อ่ะรัวรัวรัว
เฮ้ย
พี่อ้อไม่มีตัวค่ะ
ยังไม่ <laughs> ยังไม่มีตัวอุ้ยสีมันแบบ
อ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะได้ไหมมุม ขอประมาณนี้บังหน้าพี่หนึ่ง
นี่ เฮ้ยสีมันแซ่บมากเลยนะ
อ่ะแป๊บนึงนะแป๊บนะ นี่ มาเป็นอย่างนี้นะ
อุ้ย
เปิบเปิบ
แล้วจำได้ว่าต้อง
กินซีล ซีลมาก
มีไอ้นี่
ต้องมีติดสกอตเทปอ่ะ
ใช่นี่
กรีดไป หมดละ
อ่ะ นี่
โอ้โห
อ๋อตัวนี้มันจะเป็นตัว 400% เลยซึ่งไม่มีตัว
ไม่มีตัวน้อย
ร้อย
ตัวน้อย
ไม่มีตัวร้อยเนาะ
ไม่มีตัวน้อยหรือตัวร้อย
ตัวร้อย 100% ไง
อ๋อ
ขออนุญาตนะครับ
ได้ไหม
ถุงกันชื้น
เอาไม่เทลงมาเลยก็ได้ไม่เป็นไรหรอก มุมมองรอบนี้มันจะพิสดารนิดนึง
ใช่ เพราะเรากำลัง present อยู่บน island ของตู้เสื้อผ้า นะ
โหล
มาดูโชว์รูมได้นะอยู่ที่ CDC ตึก K2 K2 อยู่หลังไดโซะเลย
ใช่ท่อนนี้พี่แชมป์จะตัดออกหมดเลย
<laughs>
มารัวมาพี่หนึ่ง ปึ
อุ้ย้อุ้ย
ง อ่ะเธอ
เธอ
ทำไมมันขนาดนี้วะเนี่ย
ท่อมันมีความแบบ
นี่
ด้วยแสงไฟเธอดูดิ
อันเนี้ยจริงๆอ่ะมันเป็นแบบโอ้โห
มันกระทบแบบ อื ม
อลังการงานสร้างเกินแป๊บนึงนะขอตรวจ
ขอตรวจก่อน
ก่อน โอเคได้แหละ
โอเคเนาะให้คุณผู้ชมเป็นพยาน
อ่ะ
<laughs>
ตรวจครับพร้อมด้วยช่วยกันตรวจ
เออ
เนี่ย โจ๊กเกอร์โอเค
มา
อ่ะเปิด
แกะเลยเนาะ
ไม่เอาตรงๆป่ะกูกลัวอะไรรู้ไหม
กลัวอะไร
กูกลัวปากมันเบี้ยว
<laughs> อ๋อ
นี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้
เฮ้ยสีแบบม่วงเหลียวมาก
นี่ ม่วง มึงอธิบายม่วงเหลียวดิ
ม่วงเหลียวเลยม่วงเหลียวหลังอ่ะ
ม่วงเขียวม่วงเขียวนะครับแล้วก็ข้างหลังตรงข้างหลังเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ แคป
เขียนว่าโจ๊กเกอร์
แป๊บนึงอีกข้างหลังนี้มันเรียกว่าอะไรนะ
ไหน
แคปซูล
แคปซูล
ไม่ใช่เดี๋ยวไอพ่น ไอพ่นตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นสีทอง
สีทองแบบทอง
ทองมากอ่ะตรงแล้วก็ตรงปากข้างหน้านี้นะครับเป็นแบบเป็นยิ้มยิ้มใช่ไหมเปิดเสร็จแล้วเปิดมาก็
<laughs> ทองแบบทองตะโกนอ่ะ เออ
นี่โอ้โหหน้าวอกมากอ่ะใช้รองพื้นผิดเบอร์ชัวร์เนี่ยกูบอกเลย นี่
ไม่ใช่ไม่ตัวโจ๊กเกอร์มันก็ต้องหน้าขาวแล้วปะแล้วก็ขอบตาเนี่ยไม่ใช่
ใช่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 
defect นะ อันเนี้ยคือเป็นการแบบทำ smoky eye
สโมกอ๋อ เหรอ แป๊บนึง
เป็นการบล็อกตาดำไงของ
บอกตาดำใช่ไหม
คือถ้าใครดูโจ๊กเกอร์ในแบทแมนอะบล็อกตาต้องดำผิวต้องขาว
จริงๆขามันเหมือนจะขยับได้นะ
เหรอ
แต่มันแน่นมาก
เดี๋ยว
เนี่ย
จะรู้อยากรู้ใช่ไหม
ประมาณนี้ อ๋อมีการ์ดให้การ์ดให้เขาดูด้วย
ว่า ใช่เพราะว่าในการ์ดอะมันต้องบอกใช่ไหมว่าเล่นอะไรได้บ้างใช่
ใช่ใช่ใช่
เออ
ไม่ขอนะ ผู้ที่ได้รับรางวัลได้แก่
<laughs>
โจ๊กเกอร์ 400% นะคะ
โอ้แล้วข้างหลังอ่ะ
โอ้ข้างหลังเกินไปป่ะ
เอ อ ข้างหลังเวอร์
นี่
มี number มีอะไรไหม
ไม่มีมีไหม นี่ป่ะนี่ product เนี่ย FY something เนี่ย แบบนึงนะคู่มือคู่มืออันน้อย
อ๋อเออเนี่ยมีรหัสของตัว ID เล่นอะไรได้บ้าง
เปิดหมวกได้แขนขยับได้ขาขยับไม่ได้
แค่นั้นขาไม่ได้ อย่าไปบิดนะครับขาขยับไม่ได้
ถ้าอ้างตามคู่มือนะเพราะว่าจริงๆขาที่ขยับได้อะมันเป็น ซูม
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
โอเคโอเคได้แค่นี้ได้แค่นี้อ่ะ
หมุนได้สอง
ก็หมุนได้แค่เนี้ยหัว
เออหัว
มีแขนซ้ายแขนขวาใช่ป่ะ
ใช่
เปิดอันนี้ได้
แค่นั้น
แค่นั้นแล้วก็มือ Helmet adjust arm ขยับได้
Accessory remove
accessory move
เอาออกได้แค่นั้น
หัวจริงๆมันหมุนได้นะนี่ไงเนี่ยหัวมันหมุนได้นิดนึง
เอ อ
แป๊บนึงเดี๋ยวให้ดูปืนก่อน ปืนนี่นะครับ นี่มอลลี่ ก๊อปเอาตรงนะโมเดียวใช้เป็นร้อยตัว สุดๆมึงกูอยากให้PinoJellyกูทำแบบนี้บ้างอะไม่ทำอะ
ไม่แต่ว่าคือไอ้พวกเนี้ยมันต้องใช้โมเดลกันนะเพราะอะไรรู้ปะเวลาวางเป็นกองทัพอะ
มันสวยไงก็บอกแล้วงาน
มันแบบอุ้ยมัน
OCD อ่ะปิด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 
ปิดเนี่ยเหรอ
เออปิดนี้
เออตัวเนี้ยเอาตรงๆนะเหมาะกับการปิดหน้ากากนะ
ใช่เพราะมันจะเห็นยิ้มใช่ไหม
คือแต่บางตัว เออ
เออใช่มันจะเห็นเป็นปาก
มันจะเห็นเป็นปากโจ๊กเกอร์แต่ตาจะเป็นในนี่ไง
ตาเป็นมอลลี่
ตาเป็นมอลลี่ไง
อ่ะเนี่ย คราวหน้าเอาแท่นหมุนทิ้งไว้นี่เลย
เฮ้ย
นี่ โอ้โห
ข้างหลังเขียนว่าอะไร
The Joker
Bad Gas อ๋อไม่นี่
อันไหน Bad Gas Angry Gas คือปกติมันเขียนปะ อ่ะ
ไม่เขียนนะ
อันนี้น่าจะเป็นกิมมิคของมันนะ
เออ
คือฝั่งมันจะมีฝั่งหนึ่งเขียน bad gas แล้วก็ฝั่งหนึ่งเขียน angry gas ก็คือมันจะเป็น character ของโจ๊กเกอร์
ของตัวโจ๊กเกอร์นะ
ก็คือเลวด้วยโกรธด้วยขี้โมโหเหวี่ยง
เออ
blah blah
ใช่ซึ่งมันเป็นความหมายของตัวโจ๊กเกอร์เลย
ใช่ อ๋อ มันมีแอบซ่อนกิมมิคอ๋อ in case emergency plus B อยากเป็น
ใช่
bad ให้กดฝั่ง B อยากโกรธให้กดฝั่ง A
เพราะว่าไอ้นี่ไงที่มันมีถังสำหรับการชุบของตัวโจ๊กเกอร์จำได้ไหมในเรื่องอ่ะ
นี่ เออ
ใช่ไหม
ไม่ใช่อันไม่ใช่ฮาร์ลีควินหรอวะ
เฮ้ย ก็เป็นแฟนนางไง
โอเคได้หมด เออ อ่ะนี่ประมาณนี้นะครับ
เอ้ย
อ่ะแป๊บนึงโชว์เข้าเฟรมสวยงามก่อนเดี๋ยวไปทำปก
มัน X กับ Kenny Work ใช่ไหม
ก็มอลลี่ของเคนนี่เวิร์กอยู่แล้วไงเออ
อ๋อเออเออ
เนี่ย เปิบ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 เปิง
เฮ้ย อันนี้คือม่วงที่ถูกต้อง
อ่ะ อุ้ยอุ้ยซองซอง
ซองซองซอง
อ่ะครบแล้วนะครับประมาณนี้กับ
อือหื อ
Mega Space Molly 400% The Joker โอเค
The Joker ครับผมตบมือ
ปรบมือ อ่ะ มันได้จริง
สีมันแบบนะ
ไม่มันต้องมีประมาณสักเกือบ10ตัว
อย่ายุ อย่ายุ
อ่ะโอเครีวิวก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกด Like กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้หา 400% มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกนะครับ
ตอนนี้ช่องมี Super Thanks แล้วนะครับสนับสนุนกันได้นะครับ
โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ มึงกดผิด เอากด